สบายดีสบายดี วันนี้ก็สิพากันไปสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ ไปกับหลานไปสวรรค์เด้อ นี่ ไปสวรรค์กับหลานสิพากันไปเล่นเครื่องสวรรค์ อืม ไปบ้านนี้ ออกเดินทาง ไปน้อง อัปเดตเส้นทางเขาสวรรณเขตเด้อ พาหลานไปเห็ดบัตร พานางปีดไปเห็ดบ้าน บัตรหมด เส้นทาง งานยาสูบ งานยาสูบ เส้นทางเขาเมืองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตลาดโลก ตลาดโลกนี่นะ ที่ได้พนักงานนี่สี่ล้าน สี่ล้าน งานไม่บ้าน เออเออ เสาพวกนักท่องเที่ยว รถท่องเที่ยวอยู่ได้ดีแล้ว ตลาดลักแปดเด้อตลาดลักแปด แปด ติดเส้นทางเมืองสวรรค์ให้พี่น้องเด้อ พี่แม่มอนก็อยู่นี่แหละแต่ยังน้อย รักเจ็ดรักแปดนี่แหละตะกี้ก็พอมันแม่ อันนี้โรงเรียนสังคู่อ่ะคนนี้ ฝากทางนี้โรงเรียนสังคู่รักเจ็ด วิทยาลัยครูสวรรณเขต ยาม คูเมือง ไดโนเสาร์แคนใหญ่ เดี๋ยวอ้อมไปเส้นอาหนึ่ง ตัวนี้เส้นไปด่านเด้อพี่น้องด่านลาว ไปเลยไปเลย ไปนี่ เออเกี่ยวไปใส่บัตร นี่คือเส้นอาหนึ่ง
แลนอย่าพิเรน
ทางเส้นนี้งามยามกลางคืนมางามเลยแหละทางเส้นนี้นะ มานี่เส้นทางอาหนึ่งก็พี่น้อง ทางนี้ก็ซอด แก้มโค้งหมดแหละทางนี้ ไปตลาดสามัคคีไซ กลางคืนมาเนี่ยโอ้ยงามเลยทางเส้นนี้นะ ร้านอาหารก็หลาย แถวนี้นะ เราเพลงคาราโอเกะโอเกะ อะไรเป็นคนเขาอะไร เส้นทางเป็นงามงาม ทางนี้เข้าไป เส้นไปสนามบินเด้อพี่น้อง สนามบินสวรรณเขตก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ไปกรุง ไปทางนี้ เดี๋ยวจะหาพอทางแหวนเออทางแหวนไปกรุงตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ฮะนี่ตัวนี้
นี่
เออไปแล้ว
เอาไปนี่
เออเข้าไปนี่แหละนี่กงศูนย์เข้าไปนี่ อ่า เออเข้าไปเลย อืม มาหอดเลยพี่น้องแบบนี้หอดบอลเห็ดวัดเห็ดเปอร์เลยเด้อกงศูนย์อยู่นี่ อ่า เมื่อยเคยซื้อหอด ไปเตรียมตัวเข้าไป อันนี้ก็พักนั้นพากันออกมาข้างนอกเด้อพี่น้องห้องการเพิ่นพักกินข้าว ตอนบ่ายๆสองโมงพอแล้วจะได้เข้าไปอีก ของการเห็ดบัตร พากันออกมาหา ลิ้น ไปแคมของพอแล้วบัดนี้สิหาแนวกินจะสิกินหยังแหละ ตรงไปเลยเด้อ นางปีดยังบ่ถนัดทางเมืองสวรรค์พี่น้อง <laughs> ยังบ่จื้อว่าอันใดทางใดไปทางใดบ่รู้จัก <laughs> ตรงไปเลยกับโฮงหมอแข้งตรงไปตอนหนานี่ก็ได้ นี่ก็มา เลาะแคมของเด้อพี่น้องเด้อ มุกดาหารไปเบื้องนั้นก็มุกดาหาร นั่นก็หอแก้ว
คุณหอแก้ว
นั่นหอแก้วทางไปเฮือนนางมน เขามโนโลม เห็นบ่พี่น้องเขามโนโลม ไกลอีหลีเด้อนี่เบิ่งเขาเจ้าหาปูหาปลาเขาเจ้านอนอยู่นี่นี่ นี่ซุ่มนี่
มันกระดูดหินใช่นี่
นอนหาปลาหมดเลยนี่ หาปลาแม่น้ำโขง
โอ้สะพานนี้ทั้งพุ่น
เออ ฮอนเดดขนาด
สะพาน
สบายดีพี่น้องแน่ผู้สาว
สบายดี มาเที่ยวแคมของ
อืมหลานสาวขับรถพี่น้องภายในเพิ่นขับรถ ไปที่เฮาไปเพิ่นบัดนี้
ครับครับมันลงเส้นทางอยู่
ไป ลงเส้นทางบ่ฮู้หาทางเข้าเมืองสวรรค์ไปเส้นใดเส้นใด
โอ้โห
บ่ฮู้นางนี่เพิ่นบ่จักไปเฮาไป สวรรค์เขตมุกดาหาร เออบ่ได้มาดนแล้วเว้ยแคมของนี่ บรรยากาศ ตัวเมืองสวรรค์ ในตลาดอินโดจีน ใครจะไปตลาดอินโดจีนก็คือขามมุกดาหาร นี่แคมของพี่น้อง นี่จัดงานออกพรรษมพรรษาเพิ่นก็อยู่นี่แล้วกรรมกรกรรมการเพิ่น บนเที่ยวไปหานั่งบนผมบนหยัง มีหยังกะ บนเขาขายหยัง หากินมะพร้าวอ่อนบ่ หากินน้ำมะพร้าวอ่อน เส้นทางแคมของ ให้มันใกล้เดี๋ยวโอ้ยมาเที่ยวกลางคืนคักเลยนี่
ที่กลางคืนนี่เขาเรียก
เออเนี่ยเป็นไง ตลาด
เล่นถึกทางบ่ปะ
บ่ถือแล้วเจ้าแลนบ่ถือได้จะไปบ่ถือทางได้นี่พูดทางตัวเพิ่นจะไป เจ้าต้องถามทางแม่เจ้าละแลนมาทางนี้เซยเออ เขาจับมันผิดได้ นางปีขับรถบ่ถือทางแล้วเคยไปทางไทยเลยเคยแล่นนั้นซ้ายแล้วไปซ้าย
โอ้ยขับไปทางคน
เออเคยแล่นซ้ายเพิ่นเคยแล่นซ้ายอันนี้ก็ท่าเรือตัวนี้ ท่าเรือแต่เพิ่นปิดแล้วเพิ่นบ่ได้นั่นมีแต่ไปทางรถเดียวนี้ ไป
เอากดได้ได้
เออ ไปพี่น้องไปเลาะ พญานาค มาเบิ่งพญานาคเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายให้เพิ่นเห็นสุดหัวสุดตีนหาย เว้าน้ำแน่
อ้ายาวเนาะ
มือกล้องก็เว้าน้ำแน่ มีก๋วยเตี๋ยว ที่หอดรักแปดแล้ว
แต่ว่าเฮาลัดเอาไปนี่มันก็ตัดไปหาถึงนู่นเนาะ เข้าไปกันนี่นะพอไป
ป้าเฮาบ่เคยมาเถื่อได้อันนี้นะ
เด้อเสียงเพลงเด้อ
เฮาเฮาบ่เคยมาจักเถื่อ
เคยมาจะเถื่อบ่
บ่
โอ้ยเบิ่งเอาซะบัดนี้มาเลย
พู้นนะ
ปิด ลบก่อนนอนเสียงเพลง โอ้ยเพิ่นเฮ็ดใหม่ได้อนี่พญานาคนี่
เฮ็ดใหม่บ่อันนี้
นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่นี่ฮะฮะก็เฮ็ดแล้วอันนี้ งามอีหลี
ประจำวัน ประจำวันเกิด
เอองามอีหลี
วันนั้นน่ะประจำวัน
ประจำ วันหยังอันนี้
วันวันจันทร์วันคาน
สายวันคาน
นี่วันคาน
โอ้วันคานตัวนี้บ่
นี่นี่วันคานเป็นวันจันทร์
ข่อยแล้วเกิดวันคาน
เข้าวันจันทร์พุ่น
เออ
มีวันพุธ
พุทธเบิ้นอันนี้ พระหัตถ์นางอ้น
นะ ศุกร์
นางอ้นพระหัตถ์นางอ้น
ศุกร์เด้อสัน
บ่มีนางมนต์วันเสาร์นี่
โอ้
นี่นางมนต์อันนี้วันเสาร์
วันเสาร์
นางหลาวันอาทิตย์นี่ นางหลาเกิดวันอาทิตย์ พี่น้องเออขากะลีเพิ่นเฮ็ดใหม่ได้นี่
มันมาอันอันนั้นเนาะ
เอองามงามงามเพิ่น
บ่ได้มาจ้าเถื่อ
เพิ่นเฮ็ดใหม่มาซะ
โอ้สะพานยังอยู่ทางผู้
เห็นเป็นบุญตา
สะพานยังไกลอยู่เลย
อ้าแต่หอนหอนพี่น้อง อันนั้นกับบนร้านอาหารพุ่น
อ่าคักอะไรเนาะ
เพื่อนน้ำเพื่อนเพื่อนเพื่อนแพร้านอาหารเรือนแพ พอเขาไปกินเถอะหนึ่งเลย
อืม
อาหารแพงขนาดแต่กระโบแซบ
อันนี้เห็นได้
เออขอไปแล้วขอเขาเธอเดียวนะคือ้จบตัวนั้นขอบ่ไปอีก
โอ เฮ็ดรูซื่อๆ
เออเห็ดรู้ซื่อๆป้าจนน้ำของไหลแห้งอ่ะ
น้ำแห้ง
ผักอะไร
น้ำขึ้นได้นี่เนาะ
แม่น้ำขึ้น พี่น้อง แม่มอนก็บ่ได้มาแต่ดนเลย หากมาเนี่ย บรรยากาศ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ พาร้านมาเห็ดบัตรก็เลยมาเที่ยวแคมของ มุกดาหารสวรรณเขตมุกดาหารพี่น้องโอเคบาย
สบายดี